ตอนนี้ก็ มาที่บ้านหลังหนึ่งซึ่ง มีผู้ใจดีได้ แจ้งมา มาขอความช่วยเหลือ นะเป็นบ้านที่มีเด็ก เป็นโรคลมชักแล้วก็เป็นป่วยติดเตียงอยู่ นะตอนนี้ก็ พ่อแม่ก็ดูแลอยู่ ขอเจริญพร เราเป็นพ่อแม่เด็กเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเด็กคนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้สิบสิบขวบ
สิบขวบนะ อ่า แล้วเป็นมาตั้งแต่เกิดหรือว่าเป็นตอนไหน
เป็นมาตอนไม่ได้ไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิดเป็นตอนเข้าโรงเรียนอนุบาล
อ๋อตอนอยู่อนุบาล
ใช่
อ๋อแล้ว
สี่สี่ขวบกว่า
สี่อ๋อสี่ขวบกว่า
เป็นตอนสี่ขวบกว่า
นะแล้วตอนนี้กี่ปีแล้วที่เป็นมา
ก็ประมาณโลหกปีอะครับ
ประมาณหก
หกปีนะที่ที่เป็นแบบนี้นะ
จ้ะ
เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นอะไรถึงมานอนนี้
ที่
อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ
ตอนนี้หมอเขายังวินิจฉัยโรคไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรก็ให้กินยาตามอาการ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่เนี่ยที่เป็นเนี่ยที่เป็นเนี่ยที่เป็นที่วันที่เป็นเนี่ยเป็นเกิดจากอะไร
หมอเขาหมอหมอเขา เกิดจากเขาขาดออกซิออกซิเจนนาน
ในในสมอง
ใช่ค่ะ
อ๋อคล้ายๆเป็นลมชักใช่ไหมอ๋อเป็นลมชัก
ใช่จ้ะ อ่า
ก็คือไปพอเป็นแล้วก็ไปหาหมอแต่ว่ามันนาน
จ้ะ นาน
มันขาดมันขาดออกซิขาดออกซิเจนนะอ๋อจากวันนั้นมาหกปีก็เป็นแบบนี้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
โยมพ่อแม่ก็ดูแลมา แล้วแม่ทำงานอะไร
ทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงพยาบาล
อ๋อทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดที่โรงพยาบาลนะ
ใช่จ้ะ
แล้วพ่อล่ะ
ก็ผมก็ต้องดูแลเขาครับเพราะตอนนั้นช่วงนั้นลูกชายก็ต้องเรียน
อ๋อ อืม
ก็ยังพอมีมีพอให้เขาเรียนได้แต่ตอนมาล่างนี่ก็ไม่พอ
ไม่พอ
ต้องเขาเลี้ยงก็ให้เขาออกมาช่วยทำงานแล้วผมก็ก็ดูแลเขา
อืม อ๋อ ลูกทำไม่พอต้องให้ออกมา
ครับผม
อ๋อแล้วยังทำงานอยู่ไหม
ก็ไม่ได้ทำครับก็ดูแลเขาอย่างเดียวครับ
อ๋อแล้วมีโรคประจำตัวไหมเรา
นี่ก็เป็นโรคอะไรตอนนี้ก็โรคหัวใจมั่งโรคตับอักเสบมั่งครับ
อ๋อ อ๋อก็
แล้วก็สมองตีบ
มีมีโรคด้วยนะ
ครับผม
ก็เลยต้องดูแลลูกนะ
ครับผม
อ๋อก็หลายปีแล้วนะ
ครับผม
อืมตอนนี้ก็สรุปก็คือโยมผู้หญิงก็ทำงานคนเดียว
จ้ะ
อ๋อทำงานคนเดียวนะ
ก็มีลูกชายช่วยทำบ้าง
อ๋อ อืมก็อาตมานะได้รับเรื่องนะมีผู้ส่งเรื่องไปนะขอความช่วยเหลือ นะอยากให้มาช่วยเหลือครอบครัวโยมนะก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาดู นะก็เห็นแล้วก็คง ได้เกณฑ์นะก็สมควรที่จะมาช่วยเหลือนะ นั้นวันนี้อาตมามาเนี่ย โยมอยากจะได้อะไร
ขอแพมเพิร์สอยากได้แพมเพิร์ส
เพื่อเห็นเพื่อนนะครับผมเพราะว่า
อยากได้แพมเพิร์สนะ
จ้ะ
ครับผม
อ๋อ
ต้องใช้
เพราะว่า
แล้วแล้วมีแพมเพิร์สของเด็กอยู่อยู่ไหมขอดูหน่อยที่ที่ใช้ประจำอยู่ อันนี้นะ
ใช่
อ๋อ อ๋อ ที่ใช้อยู่นะ ก็ปกติก็ซื้อห่อเล็กๆงี้เหรอ
ครับผม
ปกติจะจะเป็นห่อใหญ่แล้ว
ก็ ถ้ามีปัจจัยเยอะก็ซื้อก็ซื้อนะครับแต่ส่วนมากก็แค่ร้อยกว่าบาทคือมันใช้ไม่ได้ไม่กี่บาทเพราะว่าวันหนึ่งก็ใช้ประมาณห้าหกผืนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อใช้เยอะนะ
เพราะว่าเขาเยี่ยวครั้งหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนครั้งเลยเพราะว่ากินแต่น้ำครับ
อืม ปกติคือใช้เยอะ อยากได้แพมเพิร์สนะ
ครับผม
อ่า โอเค อ้าว เดี๋ยวอาตมามีแพมเพิร์สมาให้นะ เอาแพมเพิร์สมา อ้าว อ้าว โยมมีห่อเล็กนะ ฉันเอาห่อใหญ่มาให้เลยนะ ตั้งไว้ก่อน อืม อืม เอาไปอีก เอามาอีก นะ เอามาอีก เอามาอีกนะ เออเอามา
เอาไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลัง
เอามาอีก อ่า อ่ะ เอาไปใช้ให้นานเลยนะ
ครับผม
อ่า
ครับ
เอาห่อใหญ่ไปเลย อันนี้ อันนี้ห่อใหญ่สุดเลยนะ นะ ใช้ ใช้ได้เป็นนานเลยนะ
ครับผม
แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้มี อ่ะ อ่ะ อันนี้ไว้ข้างหลังก่อน
ครับ
นะ ก็มีสิ่งของอื่นมาช่วยโยมด้วยนะ อ่ะ เอาข้าวสารมา มา มีของมาช่วยด้วย อ่า ข้าวสาร เอาข้าวสาร เอา เอาน้ำมา
ที่คนไม่อ่อนเลย
อ่า น้ำไป
ยกน้องได้ไม่ไหวแล้ว
อ่า เอาน้ำไป อ้าว นี่เป็นกุ้งเชียงนะ
ครับผม
สามโลนะ อ่า โยมเอาไปทาน นะ กุ้งเชียงสามโล จากโยมแหม่มบริจาคมา อ้าว ไข่ไก่ไปหนึ่งแผง นะ เอาปลากระป๋องไป
ครับ
ปลากระป๋อง อ่า น้ำมันมา น้ำมัน น้ำมันพืช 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 น้ำปลา อ้าว น้ำตาล น้ำตาล อ้าว นม นม
ไม่ไหวนะคะล่าง
นมคนยกส่งไม่ไหวแล้ว อ้าว เอานมไปหนึ่งลังเลยนะ
ครับครับ
เด็กกินได้ไหม
ได้ครับ
อ้าว ได้ โอเค อ่า อันนี้มาม่านะ อ้าว พ่อแม่เอาไว้กินนะ ไม่มีอะไรก็ต้มไป อันนี้ขนม อ่า ขนมนะ สบู่ แปรงสีฟัน อ่า เครื่องอาบน้ำ อ้าว แฟบห่อใหญ่เลยนะ
ครับ
อ่า เอาไป
นอนนอน
แล้วก็ อ่า น้ำยาล้างจานนะ <laughs> ฉันนึกว่าเป็นเด็กผู้ชาย นะ ซื้อ ซื้อของเล่นมา เอามา ซื้อรถมานะ อ๋อ ที่แท้เป็นเด็กผู้หญิงนะ เออ เอาไปก่อนแล้วกันนะ
ครับครับ
อ่า อ่า เราชอบไหม อ่า <laughs> ก็โยมก็ดูแลลูกไปนะ เออ เราทำไงได้นะ ก็เกิดมาแล้วนะ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะ อืม อาตมามีเงินมาให้ด้วยนะ โยมเอาไว้ใช้จ่ายนะ อ่ะ ให้ไว้พันหนึ่งนะ
ครับครับ
อืม เอาละไปไปก่อนนะโยมนะ
ครับผมครับ